ว่าโยกเงินออกไป แต่ทำไมถึงเมื่อวานนี้บางตลาดเริ่มเห็นสัญญาณการขายอย่างถล่มทลายนะคะ เกิดขึ้นในเอเชีย ในขณะที่ค่าเงินบาทเองล่าสุดนั้นแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย แล้วก็หลุดระดับ สามสิบ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดนั้นอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ทิศทางการลงทุนในหุ้น หลายคนเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วตกลงจะยังไงดี ต่างชาติยังคงจะซื้อต่อไหม หรือว่าใครกันแน่ที่จะเป็นคนรับไม้ต่อหุ้นไทยจากนี้ไปในสักครู่หนึ่งนะคะ พูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ทั้งในส่วนของเทคนิคแล้วก็ปัจจัยพื้นฐาน มากันที่ราคาทองคำกันก่อน ระหว่างที่หุ้นเมื่อวานนี้ปรับตัวย่อลงในช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงท้ายๆตลาด แต่ว่าราคาทองคำบวกสวนตลาดขึ้นมาได้ แต่ราคาทองคำในประเทศไม่ขยับเลยจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น ล่าสุดนะคะ ทองคำเองนั้นยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ ทิศทางในภาคบ่ายเป็นอย่างไร ไปพูดคุยกันในช่วงของ Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
วันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนาทรัพย์ รองประธานบริษัท วาย จี Bullion International ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพวันคะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาค่ะ
ค่ะ เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะคะ ใครที่ลงทุนในทองคำลุ้นพอสมควรทีเดียวเพราะว่าเห็นราคาทองคำในตลาดโลกนั้นจู่ๆก็ดีดตัวปรับตัวเพิ่มขึ้นมาคึกคักทีเดียว เกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ก็หลักๆก็น่าจะเอ่อมาจากจากปัจจัยทางเทคนิคนะคะที่ทองคำปรับตัวขึ้นอันนั้นเป็นตัวแรกตัวถัดมาก็คือการที่นายเบนเบเนเก้นี่ออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเอ่อเอ่อภาวะปัญหาเรื่องการปรับเพดานหนี้ซึ่งเขาเชื่อว่าตัวปรับเอ่อถ้าไม่สามารถปรับเพดานหนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาใหญ่ของทางซีกอเมริกานี้เป็นปัจจัยถัดมาที่ทำให้ทองคำดีดตัวขึ้นแต่ใดๆก็แล้วแต่ทองคำก็ยังไปติดอยู่ที่แนวต้านที่หนึ่งหกแปดห้านะคะเอ่อต้องดูค่ะวันนี้เนี่ยหนึ่งหกแปดห้าสามารถ breakout ขึ้นไปได้ไหมถ้าสามารถ breakout ขึ้นไปได้เนี่ยแนวต้านถัดไปยังอยู่ที่หนึ่งหกเก้าห้าแล้วตัวถัดไปคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ยู เอส ดอลลาร์แต่เราก็เชื่อว่าในในเอ่อในระยะอันใกล้เนี่ยถ้ายังไม่มีข่าวอะไรที่มากกว่านี้เนี่ยตรงแถวจุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม น่าจะมีการ take profit ลงมาหรือว่าตรง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เนี่ยถ้าเบรกไม่ได้ก็น่าจะมีการย่อลงมาส่วนแนวรับเรามองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับที่หนึ่งรับที่สองอยู่ หนึ่งพันหกร้อย หกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วแนวรับสุดท้ายอยู่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์วันนี้เนี่ยไม่มีข่าวอะไรก็เชื่อว่าน่าจะอยู่ในกรอบ ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยปัจจัยที่นักลงทุนน่าจะติดตามก็คือการตัวเลขการจ้างงานผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยภายในวันของวันนี้น่าจะน่าจะไม่ได้แกว่งมากมายเท่าไหร่นะคะ นักลงทุนก็ยังคงน่าจะลงทุนในกรอบต่อไปค่ะ
ค่ะ คุณพวันคะแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยเราเห็นราคาทองคำในตลาดโลกเมื่อเป็นดอลลาร์แกว่งตัวรุนแรงก็จริงปรับตัวเพิ่มขึ้นรุนแรงก็จริงแต่เมื่อวานนี้ใครที่ที่ซื้อทองคำในบ้านเราเมื่อแปลงเป็นบาทเนี่ยไม่ขยับเลยแทบจะไม่มีโอกาสในการทำกำไรเลยนะคะ
ค่ะย่อลงมาด้วยซ้ำอะค่ะเพราะว่าการขึ้นของทองคำเนี่ยขึ้นแค่สิบเหรียญแต่การย่อลงของของบาทเนี่ยลงมาเกือบยี่สิบสตางค์ซึ่งถือว่าแข็งลงมาค่อนข้างเยอะสวนทางกันคนที่ซื้อจากเมื่อวานเนี้ยวันนี้โอกาสที่จะขายก็ยังน้อยอยู่ก็คงต้องรอจนกระทั่งทองคำไปอยู่ระดับพันหกร้อยเก้าสิบถึงจะสามารถขายได้ถ้าเป็นของเมื่อวานนี้ซื้อตอนปลายปลายตลาดแต่โดยส่วนใหญ่นักลงทุนเนี่ยตอนที่ย่อพันหกร้อยเจ็ดสิบกว่าก็มีการช้อนซื้อแล้วก็ขึ้นไปขายที่ระดับพันหกร้อยแปดสิบห้าก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนที่ลงทุนในช่วงนี้ปัจจัยหลักที่ต้องจับตามองนอกจากเป็นทองคำแล้วเนี่ยบาทก็ยังเป็นนัยยะค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยการถือครองทองคำยาวเนี่ยก็จะมีภาวะที่ต้องเป็นห่วงคือเรื่องบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนในระยะสั้นค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะราคาทองคำเมื่อวานนี้ดีดกลับมาได้นะคะแล้วก็มายืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่งวันนี้คุณพวันจาก YLG บอกว่าแนวต้านแรกยังคงให้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นะคะก่อนที่จะขยับไปเป็น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะแต่วันนี้คือดอลลาร์ที่สะท้อนออกมาจากแรงเคลื่อนไหวนะคะที่เป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจากการซื้อขายทองคำในตลาดโลก แต่สำหรับเมื่อเราซื้อขายทองคำในบ้านเราเป็นเงินบาทนะคะเมื่อวานนี้หลายคนบอกว่าแหมอึดอัดเหลือเกินจะทำกำไรก็ทำไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะดีไม่ดีบางช่วงถึงขั้นขาดทุนด้วยทั้งทั้งที่ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่าเงินบาทของบ้านเราเนี่ยถ้าดูก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นสองวันนี้ใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะคะเกิดอะไรขึ้นกับเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมามากมายขนาดนี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะแนวต้านที่วันนี้ใครที่ช้อนซื้อไว้เมื่อวานนี้อาจจะพอขายทำกำไรได้ก็เหนือประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ลองลุ้นดูก่อนนะคะส่วนค่ำคืนนี้ยังไม่มีตัวเลขอะไรที่ต้องติดตามนอกจากเรื่องของหนึ่งตัวเลขก็คือตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐนะคะว่าจะมีทิศทางต่อการลงทุนในทองคำอย่างไร แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น หลายคนมีคำถามว่าเอถ้าตามทฤษฎีตามหลักการเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น เงินลงทุนจากต่างชาติน่าจะเข้ามา แต่หลายคนก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันนะคะว่าแข็งค่าเร็วแบบนี้ เอ้าแทนที่เขาจะถือลงทุนระยะยาวเขาขายทำกำไรออกไปก่อนสิเพราะไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าบาทนั้นจะแข็งค่าไปอีกเมื่อไหร่ เอายังไงดีกับทิศทางการลงทุนในช่วงนี้ ถ้าไม้ต่อไปยังมีโอกาสลุ้นไฮใหม่ ใครกันแน่ที่จะเป็นคนรับไม้ต่อไป ไปจับสัญญาณช่วงแรกนี้กันในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคค่ะ